หวีมีตกขาวมาก แล้วก็เรียกว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะ วันนี้มีคำถามหลายคำถามเลยเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูก ซึ่งพี่ปลาเคยทำคลิปไปแล้ว แต่วันนี้จะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะสำหรับคนที่วิตกกังวลว่า อุ๊ย อย่างเงี้ยเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า พี่ปลาเตรียมคำตอบไว้แล้วค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ อาการสัญญาณร้ายมะเร็งปากมดลูกนะคะ เชื่อไหมคะว่าสาวๆรู้หรือไม่ว่าเนี่ยมะเร็งเต้านมจะเป็นเนื้อร้ายที่ผู้หญิงเป็นกันมาก แต่มะเร็งที่ฆ่าชีวิตเนี่ยคนไทยไปมากก็คือมะเร็งปากมดลูกค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าทำให้เสียชีวิตเนี่ยเรียกว่าชัดเจนเลย คราวนี้เรามาดูนะคะ ไวรัสตัวร้ายก็คือ เอช พี วี ก่อมะเร็งปากมดลูก สำหรับต้นเหตุของมะเร็งปากมดลูกนั้นมีตั้งแต่สารเคมีเขาบอกเลยนะคะ สารเคมีที่ทำให้เกิดการระคายเคืองเรื้อรัง หรือสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของเซลล์ แต่รู้ไหมคะว่าตัวการหลักของมะเร็งปากมดลูกนั้นก็คือเชื้อไวรัส เอช พี วี และที่น่ากลัวคือช่องทางของหลักการติดเชื้อ เอช พี วี นั้นคือการมีเพศสัมพันธ์ธรรมดาธรรมดานะคะ อันนี้ต้องระวังที แล้วเชื่อไหมคะ หลายคนไม่มีอาการเลยค่ะ พอเป็นก็มารู้ตัวอีกทีก็เรียกว่าป่วยแล้ว อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ เชื้อ เอช พี วี สามารถติดต่อโดยตรงจากการสัมผัส ช่องทางหลักคือเพศสัมพันธ์นะคะ เมื่อได้รับเชื้อ เอช พี วี จะอยู่ในร่างกายและมีเวลาดำเนินโรคประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี และจะแสดงอาการชัดเจนเมื่ออายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี หากมีอาการเหล่านี้ร่วมกันหลายรายการ เราจะต้องไปพบแพทย์ด่วนเลยค่ะ โอ้ย แล้วอาการต่างๆที่มีมีอะไรบ้าง มาดูกับพี่ปลาเลยนะคะว่าอะไรล่ะที่เป็นอาการที่เราจะต้องสังเกต ข้อที่หนึ่ง เบื่ออาหารน้ำหนักลด อันนี้นะคะ หลายคนถ้ามีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดต้องรีบตรวจเลยค่ะ ข้อที่สอง เลือดออกทางช่องคลอด ทั้งเพียงเล็กน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือการมีเลือดออกกระปิบกระปรอยระหว่างรอบเดือน ข้อที่สาม ประจำเดือนมามากหรือนานกว่าปกติ ข้อสี่ มีของเหลวออกทางช่องคลอดหรือตกขาว ทั้งที่เป็นน้ำและข้นเป็นมูก เป็นเลือด มีหนอง มีเศษเนื้อปน แม้มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ตาม ข้อที่ห้า ถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นเลือด พบในกรณีมีการลุกลามไปกระเพาะปัสสาวะและลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ข้อที่หก ในรายที่โรคมีขนาดใหญ่ อาจทำให้เกิดอาการปวดถ่วงบริเวณท้องน้อย ปัสสาวะขัด หรือถ่ายอุจจาระลำบาก หรือกดเบียดท่อไต ทำให้ไตทำงานผิดปกติ จนถึงอาจจะไตวายได้นะคะ ข้อที่เจ็ด ขาบวม ซึ่งหมายถึงโรคมะเร็งปากมดลูกได้ลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้ว ตกขาว ประจำเดือนแบบไหนนะคะ ที่เราเรียกว่าเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก การที่เรามีตกขาวมากผิดปกติ ทั้งที่เป็นน้ำแล้วก็ข้นเป็นมูก ตกขาวมีเลือดหรือหนองปน อาจจะมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ได้ อาการเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณเตือนถึงมะเร็งปากมดลูก ตลอดจนมีการเดือนประจำเดือนมามาก ประจำเดือนที่เรียกว่ามานาน การมีเลือดออกทางช่องคลอด หรือมีของเหลวออกทางช่องคลอด มีเลือดออกหรือมีอาการเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ หรือมีอาการเบื่ออาหารอ่อนเพลียน้ำหนักลดหรือปวดท้องน้อยร่วมด้วย เชื่อไหมคะ ปัจจัยสำคัญมากๆเลย ที่ทำให้คนเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกคืออะไรคะ หนึ่ง ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ คือน้อยกว่า สิบแปด ปี สอง ผู้หญิงที่มีคู่นอนหลายคนหรือแฟนมีคู่นอนหลายคน ข้อที่สาม คลอดบุตรมากกว่าสามคนขึ้นไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ เป็นโรคที่ทำให้มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ ข้อที่ห้า มีประวัติเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์มาก่อน เช่น เริม หนองใน ผู้หญิงที่สูบบุหรี่ พี่ปลาบอกเลยค่ะ ว่าอันนี้เนี่ยนะคะ พฤติกรรมต่างๆ เช่น คนที่ชอบสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือการรับประทานผักผลไม้น้อยเกินไปต้องระวัง นอกจากนี้ การรับประทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลานานมากกว่า ห้า ปี ห้า ปีเลยนะคะ ก็เรียกว่าความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้น การไม่รักษาความสะอาดบริเวณช่องคลอด หรือปล่อยให้มีแผลอักเสบที่ปากมดลูกโดยไม่รักษา อีกครั้งนะคะ การที่มีบุตรหลายคน หรือเรียกว่ามากกว่าสามคนขึ้นไป โดยมีรายงานพบว่าการมีบุตรมากทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าเลย ใครที่ไม่รู้จุดนี้ก็ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปลาบอกเลยว่า หลายคนที่มีอาการเสี่ยงต่อมะเร็งปากมดลูก เมื่อทราบแล้วเราต้องลดพฤติกรรมหรือควบคุมปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะสำหรับมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเราจะพบว่าการที่เรานี่มีมะเร็งปากมดลูกเป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆ นี่ต้องรีบไปตรวจไปรักษาแต่เนิ่นๆ การที่เรารักษาแต่เนิ่นๆโอกาสที่จะหายหรือดีขึ้นมีมาก แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จนมีอาการมากขึ้น จนเรียกว่าลุกลามไปแล้ว โอกาสหรือการรักษาให้หายมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ และหมายถึงคะอะไรคะ ภาวะสุขภาพของเราก็จะลดลงด้วย ตอนนี้เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ แล้วมะเร็งปากมดลูกเราจะต้องตรวจตอนไหน เราจะต้องไปเรียกว่าทำการตรวจอย่างไรคะ คำถามที่สำคัญเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเราควรตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก อันนี้สำคัญเลย หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาเสมอเลย อุ๊ยปลาเมื่อไหร่ล่ะคะที่หนูจะต้องไปตรวจคัดกรอง ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วทุกช่วงวัยควรตรวจแป๊บสเมียร์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อดูว่าเราเนี่ยมีภาวะผิดปกติของในเรื่องมะเร็งหรือไม่ ผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ ควรเริ่มเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ทางนี้นะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำเลยหลายๆคุณหนูไม่อยากไปตรวจพี่ปลาอายค่ะ กลัวหมอเขากลัวจะรู้สึกว่าหมอเขาจะเห็นอะไร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็สุขภาพของเรานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ถ้าเรามัวแต่กลัวหรือว่าไม่อยากจะไปตรวจหรืออะไรนะคะ แล้วทำให้สุขภาพของเราแย่ลง อันนี้ยิ่งจะอันตรายมาก ฝากไว้เลยค่ะ ต้องรักและดูแลตัวเองมากๆนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยว่าการไปตรวจสุขภาพนะคะ การตรวจภายในที่ผู้หญิงเราต้องทำเป็นประจำทุกปีนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อีกครั้งไม่ต้องอายหมอไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish